ตอบครูเอนะครับ คนเราเนี่ย จะรู้ว่าเราผูกพันอะไรกับใคร กับเทวดาองค์ไหน พรหมองค์ไหน สิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ไหน ได้อย่างไรที่ครูเอถาม ดีที่สุดในการรู้ได้ก็คือเข้าสมาธิลึก ในฌานสี่และใช้ บุพเพนิวาสานุสติญาณ ญาณล่วงรู้อดีตชาติ ใช้อตีตังคสญาณ ญาณล่วงรู้อดีตอย่างกลับไปรู้ เราจะเห็น ความผูกพันนั้น นะครับ จะเข้าใจความผูกพันในกรรมในการเกิดอันยาวนานนั้น แต่ถ้าทำไม่ได้ทำอย่างไร ง่ายสุดเลย ก็เรามององค์ไหนและเราปิติสุข มีทัศนคติมีทัศนคติทางบวกต่างๆกับท่านตั้งแต่แรกเห็น ก็องค์นั้นแหละ องค์ไหนที่เราฝันถึงบ่อยก็องค์นั้นแหละ องค์ไหนที่เราไปพนมมือ ร้องขออธิษฐานขอให้ท่านช่วย แล้วต่อมาไม่นานก็ผ่านพ้นปัญหาต่างๆไปได้ ก็องค์นั้นแหละครับที่เราเกี่ยวข้องด้วย เพราะการที่เราจะส่งสัญญาณไปถึงใครสักคนหนึ่งได้เร็วเนี่ย กรรมเกี่ยวข้อง เป็นเงื่อนไขสำคัญมากที่สุดเงื่อนไขหนึ่ง คือสัญญาณมันเชื่อมกันได้คลื่นความถี่มันถึงกันได้ นะครับ นั่นแหละ ฉะนั้น ดูว่าใครเกี่ยวข้องกับเรามากก็ดูว่า ตั้งแต่เด็กเนี่ย องค์ไหนที่เราเห็นมาตั้งแต่เด็ก เกิดมาก็เห็นเลยองค์เนี้ย เกิดมาแม่ก็ให้ห้อยพระนี่แหละ แม่ก็มีรูปท่านมี พระพุทธรูปมีเทวรูปอยู่ในบ้านนั่นแหละ เพราะธรรมชาตินี้ไม่มีความบังเอิญนะ มีเหตุมีปัจจัยส่งมา เพียงแต่เราปฏิเสธแค่นั้นเองนะครับ หรือบางที บางยุคไม่สามารถเห็นได้โดยเพราะกรรมซัดไปอยู่ในประเทศที่ไม่ได้เกี่ยวข้อง แต่สักพักอายุ20กว่า30วนมาก็ได้มาเห็น ได้มาเกี่ยวข้องเพื่อนชวนไปบ้างนะครับ ไปเข้าสถานธรรมบ้างไปนั่นไปนี่นั่นแหละ ฉะนั้นใช้จุดนี้เป็นเครื่องดูนะ อีกอันหนึ่งก็คือ เราสามารถระลึกถึง เทพดาพรหมครูบาอาจารย์ได้ ทั้งหมดในครั้งเดียวไหมได้ครับนะ เหมือนเราขอพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งนี่แหละ เมื่อเรากล่าวคำนี้ขึ้นระลึกขออำนาจพระรัตนตรัย หลวงปู่มั่นหลวงปู่แหวนพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะพระอานนท์ที่ท่านเป็นพระอรหันต์ก็อยู่ในรหัสของพระรัตนตรัยด้วย และไม่ใช่แค่จักรวาลเดียวเชื่อมกันไปหมด อนันตรจักรวาล พระพุทธเจ้าก็ไม่ใช่พระพุทธเจ้าเราองค์เดียวเนี่ย พุทธเจ้าไม่รู้กี่องค์กี่องค์ไล่มาหมดเชื่อมกันหมดเพราะว่าเป็นคุณธรรมในระดับพระพุทธเจ้าเหมือนกัน ฉะนั้นจะเป็นพระพุทธเจ้าวิปัสสีกับกุสันโธโกนาคมนะกัสสปะทีปังกรอะไรเนี่ยเข้าหมดนะครับแล้วนางกรเมธังกร อยู่ในนั้นหมด อยู่ในความเป็นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หมด หากแต่ว่าเอาความจริงมาพูดกันอย่างหนึ่งก็คือ จิตของเราเนี่ยมันส่งไปได้ไกลขนาดนั้นไหม เวลาเราอุทิศบุญเหมือนกันให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย จิตเรามันกว้างใหญ่เท่าพระพุทธเจ้าไหม ไปไม่มีประมาณเท่าท่านไหม ส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้หลายจริงนะครับไปได้ไม่กว้างไกลจริง มันก็จะสตั๊กอยู่ ในขอบเขตที่ไม่เกินจังหวัดตัวเองบ้าง ไม่เกินญาติพี่น้องตัวเองบ้าง นะครับ เพราะจิตใจเรายังไม่ได้เพิกขอบเขตอย่างแท้จริง การส่งสัญญาณถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนกัน ระลึกถึงท่านทั้งหมดเนี่ย มันทั้งหมดแต่ความโลภของเรานั่นแหละแต่พอเอาเข้าจริงเราจะไปได้ไม่กว้าง เมื่อรู้ว่าตัวเองไปได้ไม่กว้างเนี่ย เราพอใจลงใจ ปิติใจกับองค์ไหนมากที่สุดเนี่ย เราก็ส่งสัญญาณถึงองค์นั้นมากหน่อยก็ได้นะครับไม่ใช่สิ่งที่จะผิด เช่นถ้าเรา มองภาพหลวงปู่ดูแล้วเราเย็นใจเรามีความสุขเนี่ยก็ส่งถึงท่านนะครับระลึกถึงท่านชัดๆถึงพระศรีอานชัดๆถึงหลวงปู่ทวดชัดๆหลวงปู่โตชัดๆนะครับ ถึงพระพรหมองค์นั้นองค์นี้เทวดาองค์นั้นองค์นี้ถึงเจ้าแม่กวนอิมนะครับพระโพธิสัตว์กสิติคันพระโพธิสัตว์มัชชุศรีพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรชัดๆนะครับก็ได้นะครับไม่ผิด นะไม่ผิดถึงร.5ชัดๆนะครับถึงองค์นั้นองค์นี้ที่เรามีความเคารพนั่นแหละในจิตวิญญาณของเรา เจาะจงถึงท่าน มันก็เหมือนเราส่ง EMS นะ ระบุชื่อนะถึงเร็วถึงตรงนะครับ หรือเหมือนกับเราส่ง SMS หรือว่าโทรศัพท์เบอร์ตรงหาใครสักคนหนึ่งเขาก็ได้รับเร็ว ระลึกถึงกันแบบ specific เจาะจง ถึงท่านเร็วรับรู้สัญญาณกันได้เร็วช่วยกันก็ง่าย แต่ถ้าเราไปแชร์ข้อความใน Facebook ทั้งหลายเนี่ยนะครับ มันก็ไม่รู้ว่าจะถึงท่านท่านจะเห็นไหมถ้าท่านเปิดสัญญาณการรับรู้เข้าฌานอยู่นะครับเปิดจิตของท่านอยู่ นี่มันดังเด้งขึ้นมาท่านอาจจะดูก็ได้ แต่ว่า ท่านอาจจะไม่เห็นก็ได้นะครับถ้าท่านยังต้องช่วยกับคนที่เขา ปรารถนาให้ช่วยจริงๆ เพราะ การที่เราจะไปช่วยใครสักคนเนี่ยมันสำคัญมากๆเลยนะครับคุณเอ๋ เราจะต้องช่วยคนที่เขาอยากได้รับการช่วยเหลือ เพราะเขาเห็นคุณค่าไงการช่วยนั้นจะ work นะครับเขาอยากได้เป็นผมผมก็จะช่วยคนที่อยากได้รับการช่วยเหลือ ได้รับ จะช่วยคนที่เขาอธิษฐานถึงเราคิดถึงเรานะครับติดต่อมานะผมจะช่วยคนกลุ่มนั้น นะครับ เพราะว่าถือว่าการช่วยนั้น จำเป็นกับเขาเขาถึงอยากจะได้รับการช่วยเหลือ นะ แล้วก็สะท้อนถึงความเกี่ยวข้องกันเขามีเบอร์โทรศัพท์เราอะนะครับก็แสดงว่าต้อง เกี่ยวข้องกับเราละถึงติดต่อเรามา ในขณะที่คนอื่นก็อยากได้ความช่วยเหลือเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ติดต่อเรานะ เราจะไปยัดเยียดความช่วยเหลือนั้นให้เขาได้อย่างไรใช่ไหมครับเขาไม่ได้ต้องการจากเราเนี่ย เห็นไหม ฉะนั้นเนี่ยเมื่อใดก็ตามที่เราระลึกถึงใคร เคารพใครกราบไหว้ใครบูชาใครนะครับยินดีในคุณธรรมของใคร ก็เท่ากับเราได้ต่อสายตรงถึงเขาแล้วสร้างสายรหัสกรรมและพลังงานเชื่อมต่อในการเข้าถึงกันได้อย่างรวดเร็ว นะครับ เนี่ยธรรมชาติมันทำงานอย่างนี้ นะ ฉะนั้นพิจารณาเอานะครับทั้งสองประเด็นคำถามนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับครูเอ